เธมาฟังนี้มาฟังเรื่องนี้ยังไงสาธารณสุขขุดโปรเจกต์ยักษ์ให้คนไทยเลิกโสดอ๋อเหรอหันมาปั๊มปั๊มป้าปั๊มปั๊มปาั๊มปั๊มป้าปั๊ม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 ป้าปั๊มปาปั๊มป้าปั๊มปหันมาปั๊มลูกกันดีกว่าหรือใช้ศัพท์คำว่าอยากจะให้คนไทยหันมาชิกระดุมบั๊มปั๊มกระดมปีอ๋อเคโอเคโอเคขออีกทีค่ะขอให้คนไทยหันมาชิกรดุมบั๊มปั๊มกระดมปีกันค่ะ ต้องยอมรับอย่างนี้ช่วงนี้เนี่ยรัฐบาลเองก็ผุดหลายโปรเจกต์หลายโครงการที่น่าสนใจกันขึ้นมานะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ครับทางกรุงเทพธุรกิจเขาก็รายงานออกมาว่าดรสาธิตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยออกมาเธอเปิดเผยงานขึ้นมาแถลงข่าว LIFE BALANCE SMART FAMILY ค่ะชีวิตสมดุลครอบครัวคุณนะค่ะะโครงการดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าปี2563เนี่ยเขาได้รับรายงานมา,าเขาบอกว่าจำนวนการเกิดของเด็กไทยเนี่ย ลดลงอย่างน่าใจหายคือว่าเด็กไทยที่เกิดใหม่เนี่ยมันลดหวบเลยลดต่ำกว่าห0แสนคนโอ้โหเยอะนะเป็นครั้งแรกในรอบแบบหลาย10ปีเลยทีเดียวแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงต่ำในอย่างต่อเนื่องเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงค่านโยมของการใช้ชีวิตคนเนี่ยหันเป็นโสดมากขึ้นแต่งงานกันช้าลงอดีนี้แบบสามห้าวิ่งแต่งงานกันเพราะอะไรบ้าเนาะความกังวลเรื่องคนช่วยเลี้ยงดูลูกต่างๆก็ส่งผลว่าอาจะเลี้ยงลูก ไหวไหม,มลําพังตัวเองยังยังเงินจะไม่พอใช้เลยคือเขากังวลกันมากตอนนี้ทําให้เรื่องการมีบุตรก็อย่างที่บอกไปมันช้าลงไงเธอคืออย่างนี้ทางรัฐบาลเองเขาก็เลยมีนโยบายเป็น,นยุทธศาสตร์แห่งชาติเลยนะคะว่าเนี่ยเขาจะจัดแคมเปญเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยหันมาสนใจกันในการมีครอบครัวแล้วก็การมีบุตรนั่นเองซึ่งเขาจะมีจัด2กิจกรรมให้กับประชาชนด้วยกันทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะอย่างแรกเขาจะจัดกิจกรรมโสดมิทติ้ง เป็นสดไม่ติประกาศทห้คนสดเนี่ยได้เจอเนื้อคู่มีการพบปะพูดคุยสังสรรค์เฮฮากันเ,ออเปิดให้บอกว่าเออได้เจออุ้ยตาละคุณลูกค้าขอขอไลน์หน่อยนะคะ<ห>คนอนสิ<อ>คนสิสมาได้ปักกันแหมใชออ่ปักก<อ>ันแหมแล้วก็กิจกรรมที่สองคือให้คู่รักที่ต้องการมีบุตรนะคะก็ลุ้นในการคูปองตรวจสุขภาพก่อนมีบุตรนั่นเองค่ะมีการตรวจคัดกรองภาวะผู้มีบุตรยากการเข้ารับการรักษาภาวะผู้มีบุตรยากตามโรงพยาบาลต่างๆอะไรแบบนี้มีการสนับสนุนโครงการต่างๆให้เกิดขึ้น รวมถึงการมีโอกาสให้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิดว่าทํายังไงคุณจะถึงมีบุตรแล้วเขาก็มีแบบว่าเหมือนให้แบบลุ้นรางวัลการแย่งเงี่ยม,มูลค่ารวมกว่า1ล้านบาทเลยนะคะสำหรับคนที่อยากมีบุตรนั่นเองอ่ทั้งนี้นะคะประชาชนที่สนใจก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนสมัครร่วมกิจกรรมที่เว็บไซต์นะคะ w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  project. com นะ,ะตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่10 กุมภาพันธ์จนถึง31มีนาคมนี้วิวาโปรเจกต์นะว่านจะอ่านว่าวิวายรอวิวาใช่ไหมวิวานะไม่ใช่ไมวิช่ด้บเบิลยูอดับเบิวาอแล้วก็โปรเจกต์วิวาโปรเจกต์ดัดอใช่ค่ะนะครับแต่ดีนะดีโทษแต่ฉันอยากเห็นอะไรรู้ป่ะโซนมิทติ้งอ่ะใช่ไหมมันจะเป็นการเหมือนแบบ เป็นการจับคู่กันแล้วนั่งแบบมาคุยกันหรือยังไงหรือเป็นแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยฉันว่าเขาจัดเป็นมิติงมาให้มาทําความรู้จักกันและหรอแต่ฉันว่าเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันก็ได้นะแอปพลิเคชันหาคู่มีเต็มไปหมดคือแอปพลิเคชันหาคู่มันเห็นแค่ในโซเชียลไงมันไม่เห็นตัวจริงไงแต่นี่คือการนัดเจอตัวจริงเลยมารวมกลุ่มรวมตัวกันถือว่าถูกใจกันคุยกันถูกไหมก็อาจจะมีการลงทะเบียนก่อนว่าอายุเท่าไหร่เพศไหนความต้องการยังไงอะไรแบบนี้แล้วเขาก็อาจจะจับไปแมทช์กันในอนาคตใชนเคยเห็นนนใหัง แบบถ้าเกิดมันมีแบบคนสดมีติงกันแบบนี้ใช่ปะเขาก็จะแบบให้นั่งแบบว่าเหมือนโต๊ะแบบโต๊ะอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ติดเบอร์123 4แล้วก็ผู้หญิงอ่ะหนึ่งสองสามสี่แรกแรกก็คือคนที่หนึ่งมีเวลาพูดคุยกันสวัสดีครับผมชื่ออะไรเลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยจนกว่าเราจะเจอคนที่ถูกใจแล้วเดี๋ยวค่อยไปสายสัมพันธ์กันเกมเหมือนเล่นเกมคุยกันแบบมีเวลาคุณมีเวลาคุยกันสามนาทีแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยอยู่ที่ว่าเราชอบทัศนคติของเขาหรือเปล่าหรือว่าชอบในแบบสไตล์นั้นหรือเปล่าใช่ลองไปลงทะเบียนด